นี้เป็นครั้งที่52ตรงกับวันที่31ธันวาคมอาภเจ้านายธาร de ิธรรมศอุ่นขอเปล่งมาจากซาตยาพุทธมนต์ถวายนพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแก่เป็นอันธาริยบูชาแใ่องค์พระคัมภีร์มติเทระเช้ารบุษเป็นหลวงปู่โมเด็งนุ่มศิลาตลอดทั้งว่าจารย์ผู้บรรลุของวิชาจินนามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสร้อยของเราภัเจนี้ ขอนภาพลพระรัตนตรัยคูบาอาจารย์และเทพีเวลาทั้งหลายโปรดจงมานันให้ชินุข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายท่ายันตต่อไปหมดสวดชุกนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตตลาข้าฉันตูเทวตาสัทธมังมูลิราชัสสจุนันตุมุขทังสักเคกามีเทรูเปคิริสิกขรัตเตันตะลิเขวิมานีทีเประเถจะฆามีแต่รุวนะข้าหนิเคหะวะถุมีเขเตชุมมาเดายันเทวาสุลัทละวิสมัยยักษ์ันตัพนาคา ติดทันตาสันติเกยังมุนิวัจจราวัจะนังสาวทวมเมสุนันตุธรรมะสวนะกาคลวะยมพันตาธรรมะสวนะกาคลวะยมพันตาธรรมะสวนะกาคลวะยมพันตาหนุมุลสาภะขาวาตัวอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมรลสาภะขาวาตัวอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมรลสาภะขาวาตัวอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมุโสสัจกิริยาสถานะทิเมเสนังอันยังพุทโธเมเสนังวรังไหเตนะสัตวชินาศเทเมหงุสัปะทาทิเมเสนังอันยังพุทโมเมเสนังวรังไหเตนะสัตวชินาศเท นาถิเมเสนองอันยังสัมพูเมเงวังอเทนสัตวชนสุตเมิงสัพปทาบทสวดมหาการุณกรวทวาอาทิกาถามหาการุณยกวทาสัพพายนุรตตะวารมีสภาปรตสัมพูริพุตมังเอเตนะสัตวัชนัมังงปุสสะภูกทถวมหาการุณกนาทวทาคถาสัพพายนุรตตะวารมีสภาปรตสัมูนิพุตมัง เอเตนะสัตวัชินะมาของถกสรรพทวามหากาิรกโทวสุภายสภาพานบุรตวาปามีสภาประตสสมปพธมุงเอเตนะสัตวัชนะมางกสรรพทวาโสวมหาสมัยสุดเอมันเมตังเงมยังพระขวาสเกสูเมหนติกิปิยาวัตถุสิงมหาวนมหาตาพิกูุสังเขนะสถิงปัญจมตหตพิกูตสตเหตสเพหิวอาหันตเหตเท่สติจหุโลกาตุหตเทวดาเยโพยนาชสนิเตาคงติพระขวันตังทั ปาสกาจการนำเทวานังงีตทั้งโมสยังโขก็ว่าสเกสุวิหันติต่เปละวัตถุสิ่งมหาวณีมหาตาพิกตสุขีนะจับทิ่ป็ด่างมตเตหิพิภูตสเตหิสเเหวะอนคหันเตหิท้าสกิหิจโลกข้าดูหิเทวตาเจเพยนะสนิเพตาหุนติพระกัมันตังทระนายะพิภูตสงคัญดายานุนักไม่ยมปิยนพระว่าเตนุปะสังกมยมะกอปะสังกมิตาว่พระว่าโทสันเกปาตจขาถาพระเจยมติอรโคตาเทวตาเสยยะทาปินามภะระบาปุริส ภาษาในตังวาคาหังสำมนยทะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตราพะคพัตโตปุระโตวาทุระหังสุอัตโคตาเทวตาพะควัตโตภูมิวารเทตวะเอกมันตังอัททังสุเอกมันตังทิตาโควะเอกาเทวตาพะคพัตโตสันกีเมังคัทังอภัสสีมหาสมบูญปวานสังมิงเทวะกายาสรรมะขตาอาคาตัมหะอิมังธรรมะสมัญังทักิตาเทวะอปราชิตัสังหันติอัตโคราเทวตาพะคพัตโตสัเกีิมังคัทังอภัสสีทัตตาเพขวัสมารหังโสตตังอัจโนอุชุกกรรมังสุ สารถิวะเนตานิสเชตวะอินธนิยานิรักันติสัญตตาติอตาโคปราเทวตาพระครวตโตสันกีเอมังค่าทังอภัสรเชตวะขีลังเชตวะผลีขังอินทขีลังโงหะจามะเมีชาเตจารันติสุทาวิมลราชกุมาตาสุนัาตุสุนะครับทอตาโคปราเทวตาพระครวตโตสันกีเอมังค่าทังอภัสรเยเกจิพุทธังเสยนองพตาเสศนักเตคมิสันติอภัยญะโพมิงปะหายะมนุสันเทหังเทวะ ก็อยัางปาริภูริสันติเิอะระโควะคขปาภิคุวะพันเตสิยะโพยินะยิขเวทัสดุสุปโลกธาตุสุปเทวัตตาสันนิเบตาคุณติตถาคตังลัสนาญาภิภุสังฆัญจะเยปิเตภิคเวเห็นสงอาทิตมัทนนังอันหันโตสมาสมุทธาตสัมปีภะควันตานังอัตตาเอตตปรมาเยวะเทวัตตาสันนิเบตะเห็นสงสยทาภิไมหังเอตระหิเยปเตภิคเวพระวิสุทธิอนัคตมัทนานังอรหันโตสมมาสมุทธาเตสัมปีภะควันตานังเอตตปรมาเยวะเทวัตตาสันนิเบตะพระวิสุ

มะนาวิลาพิมโยปัญจสเตยตะวะเวริกาภิละวัฏเวตตุอมันระยิสสัทธาสาวะเคชาเสนระเตเทวะกัญญาพิกันตาเทวิชานาธาติขบุเตจะอัตตปมะกะลุงสุตวะพุทธโสศาสนังเตสัมปัตตุรักยานังมนุสานะและสนังอาปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตเริงสตังเอเกสหัสสังอมุนุสานะมัทธสงอปเกสตัมมัทธคุงพิโสสัพพุตาองคจะสัตวังพิญญาเววิคตวานัจจมาตาตุอมันระยิสศัสสาสาวะเคชาเสนระเต เอวะากายะอภิคันตาเตวิชานาถพิคโวเยวหังกิริยิสามิคิระหิอันโภโสร์สตัสหัสสายะขาภูมมากับเป็นละวัตวะอเทมโตชิตมันโตวันนมันโตวัสสิโนโมทัมนาพิกามุงพิคุณังสมิติงวะนังาสหัสสาตายะขานะตวันิีนอิทีมันโตชิตมันโตวันมันโตวัสสิโนโมทมมนาพิกามุงพิคุณังสมิติงวะนังชาตาคิริยิสามิคิะัง ทิเตเตรสาสหสายานานัตาวันนหน่วยที่มันโตชี่มันโตมัน้ำมันโตวชนโมทธรรมนาพิกามุงพิคุณนังสมิธิงวะนังเพสามิตาปัญจสตัยะานานตาวันน้หน่วยที่มันโตชี่มันโตมัน้ำมันโตวชนโมทธรรมนาพิกามุงพิคุณังสมิิงวะนังคุมพิโรราชาคาฮโกเวปุลสานิเวสนาภินโยนังสตาสหาสังยะขานังปายรูปัสติคุมพิโรราชาทาฮโกโสปราสมิติงวะนังผู้ที่มันิสังราชธาตาระโทปัสสติคันัพพานังที่ปฏิมหาดายเฉลิสศ โมทันาพิกกัมิกูนังสามิติงวนังท่านนั่จัติสังราชวินหตปัะสติภูมิทนนังอธิปิมหาราชวิโสติโสปุตตาปตัสสะภโวทินทนาามาภาที่มันโตทมันโตวันมันโตัสตินโมทัานาพิกัมิกุูนังสามิติงวนังปัจฉิมันจัติสังราวิรุปโะปัปะสตินามันังอธิปฏิมหาราชวิโสติโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนานามาภะลาที่มันโตชน้มันโตว ยักขานังอาทิป,ปติปมหาราชายสาัสตจสโสปุตตาปิตัสสะพระหงวยท่นานนามะมาพลาทยที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตวัมมาาสดิโนโมทัมนาที่กมุงพิกุลนังแสนมิถิงวะนังนปุริมันปุริมาที่สังทัตารัตโตทักขิเนนวิรุณภคัาปิมฌานวิรุปควาภูเวรุอตังทริสังจาตารุเตมหาราชาสปันตาเถรตโตทิสาทัทละมนาทังสุปเนกาะปิเลวัตวีเตสังมายาวิโนทัสสาอาภูวันชะนิกาสธรรมายาภูเถนทุวิเถนทุวิภูจะวิภูตุสหะจันทนโกรกามเสทโจะิณันนุด นาโถโอปะมันโยจะเทวสุตโตจมัติริติตติสโนจะคันทโพโหนโรลาชาชโนสโภอโกมัญจสิขอเจวะติมพโรสุเดวัจจะสายเอเตจันเยเจลาเชโนคันทพชาราชุภิโมเทมนาพิคามุงพิคุนังฉมิติงุนังอาทะคูนังภาษานาคาเวสาลาสาตัชกากัมพลัสตระลาอโกายาคาสายาติพิยามุนักตารัตถาจะอาภูนาคาเอสชโนเอรามันโนมหานโคโสภะคาฉมิติงุนังเดนาคราเชจนาชาหันติชิปานิชาปะคินวิสุตยักภูเวอายะสาเตวช นะมัชฌปัตตาจิตราสุปัญญาอิติเตสนามังอะภายนตธานาคราชนามาสิสุปัญนะโตเขมะมะกสิพุทโธสนาหิวาจาิยุปภะขยันตานาคสุปนาสระณะมกังสุพุทธังสิตาวชิระขเทนะสัมมุตถังอสุราสิตาปะจโรวาสะวัเสติที่มันโตยศชินุกาลแต้องชามหาพิสมะสุราธนเวภาษาเยปะจิตติสุจิตติจัรปะหารโธนะมุจิสหะสะจันจักรภริปุตนังสะเพเวโรตนามะกาสันหิตวะพระวิเศนังนังหงพัทถะมุบาขมุสะ แมนะโยานนธยานิพันเตภิกขุนังสินมิจฉุนังอโปจากเทวาปเทวีจะเตโชวายโยตถาภมุวัรุณาวัรุณาเทวาโสมุจะอาศัศสหะเมตตาเกิดวันกายโกาภูเทวาอาศัศนุทัาเสตสัสสัทธาจยาสเพนนาตตะวณิโนอิทิมนโตสิติมนโตมันนมันโตสาศัศนุโมทามนาที่แกมุงภิกขุนังสินมิจฉุนัง เป็นทุตเาเทวาสหาาลจาอัสมาจ้ทุเวมาจานสูปนิสาเทวะันทมาภูภุรกิตาสุริยัโสปนิสาเทวาสุรยะมาภูุรกิตานักานิุรกิตวาอคุมัณฑละวลาหกาวะสูนังวสโวเศโทสักวะปะาปุรินโวทเศาากานเพนะนัตตะวันิโนที่มันโตชิมันโตมันมันโตวสุชโมทัมนาพิกมุพิคุณังสันมิติงวังอถาโคสันูเทวชะละเมฆีสิกาลิบะอาิศกาจโรชจะอุมาปุภะ กรตจุดตาจารันเนชักกัสโวลยะรุจิราอาโคอาโควาสวาณีสโนทัสเซเตธาตากาจาสเพนานัตบันนิโนจีมันโตชุติมันโดวันมันโดสุสินโนโมธามัญาพิฆมุงพิคุนังส์เมิติงมะนงสัมมนามหาสัมมนามานุสามมาณุสุตมาคิทธาบุตรศึกาโคอาโคโมโนบุรุสกาอัฐาคุงอรยโยเทวาเจตะโลกิตวาสินโนปารัคขามหาปารัคขาอาภูเทวาสุสินโนทัสเซเตธาตากาญาสเพนานัตบันนิโน อย่ที่มันโตชิตามันโตวาน้มันโตสัจจินโอโมทัมนาที่แมุงพิกคุนงเซนบิดิงวะนังสุกากรุงหาณนาคราภูเวขาณัสสาวหะโอทหะตะไคหาแปมโมคะอุโคเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหะรักขามิสกาทะยัสชนโนท่านยังอ๊ คาปะจุนโยทิสาอภิวสติทัศเตตทัศธากายาสเพนนะตาวันนิโนที่มันโตชุติมันโตปนิมันโตอัสสัิโนโมทามนาภิกกามุงภิกขุหนังสัรมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามาการกาจาสัสสัิโนสันพิตักาละมัสเสตธาตุทินามาจะอัศวะนิมานะติโนอาคุยอาคูไปติมิตาเทศเตเตทัศธากายาสเพนนะตาวันนิโนที่มันโตชุติมันโตปนิมันโตอัสสัิโนโมทามนาภิกกามุงภิกขุหนังสัรมิติงวะนัง สัทเทตเทวะนิกายาสเพนนาตัมณน,นิโนนะมันว่ายนะอาการชุงงเยใจเยีย,ย,ย,ยสัตที่เสารสหปวุฒะ ชาติมักีลังโอคาตินะมนาสวังทักขเโมพระตรังนาคังตังวะอสิตาติตังชุพมมาปรมัตโตเถรพุทธาอิทิมัตโตสังสนังกุมารโอติโสจะโสปค้าสมิติงวะนังสาสัพพมาโลกะนังมหาพรมาพิเตติอุปปัาโนุทิตดมัโตวิสมาเกโยชัสโสทัเสตาอิสราอาภูปเจกะวะสวติโนเตสันตะมัตตุอาคาหิโตปิวาริโตเตจัสเพรพิกั็นเตสินเทเทเวสัพพมักีมานาเสนาพิกามิ สสัาคัณสัมมันที่ยังเอถคา,าคัณะถาพนถารเทนะพนธามัทโวสมันตาปริวาระมาโวมุลติทะโกทินังอิติตถามหาสุนกันหาเสนังอภยสีอนินาตระมาหัจาสลังกตวานะเพร,ระรบังยถาปะบุสโกเมโคลธนัจโตสวิทุโก ตถาโสดปจุฑาวติสังขโธอสยัมุเสตันจะสัพพังอภินายะโดวิคติวรเจ้าคูมาตตวามัิยิสัถาสวะเกสศาสนาและเตอมารเสนาภิกันตาเอวิชานาคภิกขบุตรเจจอาตธรรมะกรุงสตวะพุทธศาสนงวีตะอาเกหิงปกามงในสังรมปิอิทธยุงสะเพรวิธิตัสังฆมาพระยิปไตาละสัชโนโมหันติสหบูเดหิสาวกเจเจเนสุตาติบทสวดจุลละชยบาลกร นาโมเมพุทธเตหศสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวนารยะปรมีสุราชิตที่ทำมาจะอินทาจะสตุโลกาคันภีรักกาสามุทาภูทงกังขาจะสัมพระพรมะชยยะประสิทธิพระมันตุเตชยะชยยะท่านี้ท่านี้อุทธะทอุทธะทนัทีนัทีเชยเชยะข้คนละตนละนิสัยนิลาเสสนะเมรุราชั่วนาฤกี ชยยชัยยกขับเทนสมพีนาเคีนท่านนาทีปิสาจปูตการีชัยยชัยยะธนิมิตาโรกีชัยยชัยยะสิงค์โสธาธนมุกชาชัยยชัยยะวัดนามุกสาตรราชชยยะสัตปาธินากุลละขนดกชยยชัยยะพัฒนุลนุงสุปราผู้ชงสัญญาพระยาขติีปาชัยยชัยยวนามุกขยาตาชิตาชิตาสนาดีูนัสุทธินอรดีชยชัยยสุขาสุขาชีวีชยชยท่านีตะเลสุธาตุชายาชัยยะชยทานีสันติาชยยชยะมังกราลัญยาพระเคชัยยะเัยยะรัดรามเา เชยเชยพระมธนรเชยเชืราชาที่ราสอดใสเชย้เชื้อปทิวิงสพังเชเชืออันตาปฏิกับพุทธสาวังเชเชยมเหสุโรโรดินเทวาเชยเชืพรหมมาสุรโกเชเชยนาโควิรุณโควิรุปโจันทิมาริอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวรวะรุโโปิจะอภิวาโยจะปาชุนโกุมโรทัตตระโกตถารสะมหเทววสิทธิตาปัสสะอธโยอิสิโนสาวกาสัพพาเช้อเชือมุภวันดุเตเชื้ะเชธรมโมสังโฆจักุทศปารุย มังคลังเยโยปิพุทธสตสรรษมัตตอายังมาราสดตารปาปิมัตตุกราเฉโยโคเสียมโพธิเมนเทปังมุทิตาเฉยะตถาคามมัคขนามิสิโนเยโยปิพุทธสตสรรษมัตตอายังมาราสดตารปาปิมัตตุกราเฉโยโคเสียมโพธิเมนเทปังมุทิตาเฉยะตถาอินทะคขนามิสิโนเยโยปิพุทธสตสรรษมัตตอายังมาราสดตารปาปิมัตตุกราเฉโยโคเสียมโพธิเมนเทปังมุทิตาเฉยะตถาเทวขนามิสิโน เชโยปิพุทธศตสรรษมัตุอายังมรสสจาราปิมัตุอราเชโยโอโคสยมุที่เมเทปมุทิตาชยัตตาสุปันนะขณาเมฮิสิโนเชโยปิพุทธศตสรรษมัตุอายังมรสสจาราปิมัตุอราเชโยโอโคสยมุทีเมเทปมุทิตาชยัตทานาค้ขณามฮิสิโนเชโยปิพุทธศตสรรษมัตุอายังมรสสจาราปิมัตุอราเชโยโอโคสยมุที่เมเทปมุทิตาชยัตตาสัพพะคณาเมฮิสิโนเชนโดโครียามุเสัพยานังนิพพชโนโม อวังตังมิเชยงอสุิมังคละราชิตันลังเกสีเสปธรรมิปุะเริกสัพพุธนังอัคตปตมังติสุนักตังสุมังคลังสุปะพตังสุตตังสุโนสุโตจรสุิังคจาริสุปะทักิณังกายะกรรมังวจารรมังปัทินังวัินังมโนกรมมันิเตปะทินังปะทินังนิกัตตะวานะลัพปันเตปัตถินเตอทรัตถาสุปิตาพิทิมหาพุทธศาสนอรคาสุปิตาขงธาสัะเปยยาธิพิสุรันตปน การดูส,พสัพพะสตนังและการดูเชื่อในศาสนาหนังยาการทิพตนาเตสังสะเพยบุเรนตุมนุรัฐาเจตกาเลบุคสันตุวัสสังวสาวราหกการตัวาจุปัทวาเตสังวารันตุจะสัพพะกยสุขังกิตสุขังอรหันตุอัพะรหังหมวดสวดธรรมะนิยมสุตังเอวาเมสุตังเออยัง อกหังสมัยยังพระสวัสวธิย่งมีหนทัยเชดตะวันเนียนั่นจะเป็นนิกาสะอารมิตาตาภพาภิกขุวันเตสิภิกขุติพดันเตเดภิกขุพระควาตัวปัจจุบพระคาเอตัวจะอุปาทาบาภิกขเวตถาคาตางอนุปาทาบาตถาคาตทงติสาตตุธรรมะเหตตาธรรมะนิยมตตาสเพสังฆานิจาติ สังคตถาคโตอภิสัมภูจติอภิธเมติอภิสัมภูจติวาอภิสมเมตวาเจกติเทศติปัญเนปติปทเปติวิวรติวิภัสสติอุตานีการ ೋತಿ สัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทหวาวิงเบทถาคตานํอนุปถาวาทาธรณังอิทาวสาปฏุธรรมนิยตาธรรมนิยมาตาสัพเพสัทธาราทุกขาติสังคตถาคโตอภิสัมภูจติอภิสมเมติอภิสัมภูจติวาอภิสมเมตวาเจกติเทศติปัญเนปติปทเปติวิวรติวิภัสสติอุตานีการ ೋತಿ สัพเพสัทธาราทุกขาติ อุปาทาวาริคเพตถาคาขาตานังองนผปาทาวาตถาคาตานังสีธรรมวาสตาตัวธรรมะเทตตาธรรมะนิยมตาสเพธธรรมานัตตาติตังตาคตโตอภิสัมพุทธิอภิสมเีติอภิสัมพุทิสวาอภิสมเีตวาจิตเภทเตสติปัญญเปติปัตเปติวิว่าไดเทวีพระชนิอุตานีกโรติสสเพธธรรมานัตตาติอิทธมวตจจภควาธรรมนาเตภิภูพระครโตภาสิตังเพื่อนทุติบทสวดคาเทกาตตะคาถา ปฏิต <icana>, ังนาวาขมยะนัำปฏิคังเถอนาขัตังบุคคลไม่ควรตามให้ถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระองถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงณนาฏิตามบะเฮนันตังอปัตันจะอนาขัดตังสิ่งเป็นนาฏิกล้าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตคคยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยทำมังทศสศวิปัสสติสังขีรังสังคุปังตังวิธรรมมนุภูมอเยผู้ใดเห็นธรรมานเกิดขึ้นจะพ่อนาไหนที่นั้นนั้นอยากแจ้งแจ้งให้งอนเงินคอนแข็งเขาคนพ่อภูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจามาตาปังโกชัญญาม่นังสรเวความเพียรบันเกิที่องค์ตามวันในี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้ในหน่วยสังฆตันตินะมหาเสนีนมัจุนาเพราะการเพียรต่อมัทุราซึ่งมีเสนามังจะมีสำหรับเราเอาเบงวิหาริมาตาพิงองรัตตะมันตันทิตตังตังเวพระเทกะรับตติสันตัวอาติกาเทมุนิผู้มุนิผูส้สงย่อมการเรียกผู้มีความเพียรอยู่ฉะน,นั้นในเกศนั้นทั้งการวางการคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงหลายตีเดียวก่อนอาชม บทสวดธรรมะสังเวคขาปัจเจเวคณะสพเพสังขาราเนจสังขารเกิดร่างกายจจตจาระลูกทรนามาทำนนโมรัตนเส้นมันเที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สเพสังขารทุกข่าสังขารคือร่างกายจิตใจหลายรูปธรรมนามธรรมนมมนเส้นปพญายาพ่อเกิดขึ้นแล้วเกิดตายไปสเพธทำมาหน้ตาสิ่งขารน้ม์ท่นเป็นสังขารแล้ไม่ใชสังขารมนิมิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัววัสดนของเราอทุกบังช uh ีวิต şey. ต่างชีวิตของไม่อย่งยึดทุบังมือนาครับแต่ของเงียเขีนเอาว่าสังมัญาไม่ตชพังของเราจะพึงใจเป็นแท้มันน่าประโยชน์สำหขังในชีวิตต่างชีวิตของเรามีความแตกที่สุดเราชีวิตต่างนอันนี้ การอยู่ที่ังนั้นการนี้มีตังอยู่นานนะเปแต่เป็นยานพันประศรัยวันญาณจุทวรทีมเสียแล้วแต่ที่เรอจะนอนทับพัดไปบินสุดแผ่นดินแต่เป็นลังที่ว่าประดุจนางว่าท่านไมมท่านเพื่อนในเ้งทางประโยชน์ไม่ได้ใน่จาวเาสังขารสังการทั้งหลายไม่ที่หนอพกปทนทำไมทาไมนุมีควาขึ้แล้วมี มีความเกิดขึ้นแล้วมีความสัไปเป็นธรรมดาโปจิตรวันโลชันติท่านเกิดขึยังรับไปในสมมุิโกกับปสมองรัสังทั้งยสมยิสัพเพสตามะันติจารัทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มันึถึงมริสเรทิตาเและกำลังจะตายแต่เทวะังมณิสามิเราก็จะตายอยนั้นเหมือนกันที่มีสอกชนที่เรางไในความตอนนี้ยไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาังกินจิ ยังกินที่กุศลกัมมัสุเพเหิพเทหิกระทางปุญญนนมุขันตุสุนันตตคนโรยยธิเหวะสมิงธานิอาทิพรตาเขาโยกาสัตตังอนตุสุพิตาอนตุทุกขาปุัญตุมตาพิตตาสุพิตาอนตุทุกขาปมัญญตุสเพเหยาิกาสุพตานตุทุกขาปมญตุสเพเพยาเิกาสุพตาอนตุทุกขาปมัญญตุสเพเหอจารยุปัชสุพิตตาอนตุทุกขาปุัญญตุสเพนักตาสุพตานตุทุกขาปุญตุสเพเทวาสุพตาอนตุทุกขาปุญตุสเพสมาตถทนงสมินุโ บทวบูชาลปทวดนโมโคริสัตคันมายะอิติภควาน้โมโริัตคันิมายะอิติภควานโมโริสัตคันิมายะอิติภควา,ป,วคา,า,ควาปฏิธาน,นะคะถา จ่าเทวตาสันติวิหารวาชินีทุเบคเดโพธิ่คดเรตาหิงตาหิงตาธรรมวารในน้พระมณฑูปคูชิตาโสทิงการุณิทาวิหารมณีเลเทราจัมมัญชาณมกกาจพิกโมสานามิกาธานันบัิวิปัสสกาขามาเจเทสานิขามาเจอิสราสปานณคูดาสุปิตาพระวันุเตชลาผู้ชายเดียจะอนุสัมพระเสราชาตาหัตบูรปาริกาเนิยในิการธรรมะรวังปฏิจเตสเพเปยทุกุสศักดารุณิสังขยังถ้าดูจีรังสตังธรรมโมธรรมฐานจะปุคคลาอังสังโฆ โอตุสมัครคูอัทัยะจักรหิตายะจักรอัมเหรกระดูสัทธมุสะเพปิธรรมมัจจานิโนรู้ทิงสัมปจปุเนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตปัสสนาโอตุสะเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาธังปวีันตุกันเถรุบุปภะสตุภุติผู้ที่ผ่านิ่งสถานังสมิทังเนตุเมตินิมัตาปิเดาจะอัตตะชังนิจังนักขันติปุตตังเอวังธรรมีนราชาโนปะชันรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตฏายาเนิทุกขพยาปตฏายาเนิพยาโสกปตฏายาเนิโสกามุตุสเปปิปานิโนเมตตาเทตาจะามิหิสัมถังปุญญะสมถังสเปเทวานุโมทันตุสภะสัมปบิสิทธิยาทานังเครื่องตุสทยะสีลังและขันตุสัพธาภาวณะวิจต่างงตุขทันตุเทวตาคาถาสมิงคาลคาถามุตุสัพพัง สมังคลังละคันตุสัพเทวตาสัพ้าพุทธานุภาเวนะโสติคุณตุนินันตะลังโหตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติคุณตุนินันตะลังโหตุสัพพังสมังสมังคลังละคันตุสัพพาเทวตาสัพพาสังคานุภาเวนะโสติคุณตุนินันตะลังสะเพพุทธาภระปตาปเจกนันติยังพลังอรหันตันจเตชินะนครบรรทามิสัพพโสสะเพพุทธาพระปตาปเจกนันติยังพลังอรหันตันจเตชินะนคงบรรทามิสัพพโสสะเพพุทธาพระปตาปเจกนันติยังพลังอรหัันนตตงเจิะ สเพพุทธาบลปตาปเทกนันเชียงพลังอรหันตานันเตเชนนังรมบิปัสรสเพพุทธาบลปตาปเทกนัเชียงพลังอรหันตานันเจตเชนนังมาิปัสสเพพุทธาบลปตาปเกนันเชียงพลังอรหันตานันเตเชนนังรมัทาิปัสสเพพุทธาบลปตาปเทกนันเชียงพลังอรหันตานันเติเชนนังมทาิปัสสเพพุทธาบลปตาปเทกนันเชียงพลังอรหันตานันเตเชนนังมบันทานมิจปัสสเพพุทธาบลปตาปเทกนันเชียงพลังอรหันตานเตชนน โดยมันมุ mm ุก hmm. mm ุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัยาพระพุทธมนตรีข้าพเจ้าขอน้เคาะหอุทิศไวยเป็นพระราชกุศลแด่ส่วนหนึ่งพระนางเจ้าเศรษฐกิจภาพบรมราชินีนาภภาพบรมราชชนนิพนธ์บิดลงผู้เสด็จสู่สวรรค์าลัยข้อนี้ทรงทำมุกุศลนี้จงเป็นเสาสะพัสมควรนี้แก่ข้าพเจ้าให้แค้วคขาดปลอดภัยจากทุกส่งโรคภัยอันตรายทุกวงให้มีแรลงนนแหละอันส่วนเศรษฐบ้านคงเป็นสมมาอาเชิญชอบทำคำว่าไม่มีอาเดียวจากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมันในพระธรรมขุศน์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงมองค์ความยิ่งงามตลอดกาลนานอีทั้งขอเทพเจ้าทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โประวดประสิทธิประสานพรน้ำส่งอนุภาพมงคลแห่งมงคลประโชยมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมองค์วัตถุมงคลในวันที่สามสิบมกราเดชแต่จะแท้ขึ้นให้เป็นพุทธานุภาพเทพในความและเล่นทั้งทางในศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรให้ประชวรแก่พวกของและบูชาบนุปรการเพลิน